สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ดเราก็ มาที่ร้านโป่งสวรรค์นะคะเนาะ มาดู
เอาตัวสีขาวๆนะ
เอ่อมาหินอ่อน
อืม
หัวท้าย มีสี่พันห้า เอาแต่ข้างบ่
ถามราคาเพิ่นด้วยตา
ประมาณสามพันห้ามันจะมีรุ่นนี้นะครับ
รุ่นนี้
อืม
อันตัวสีขาวน่ะเด็ก
สีขาวจะเป็นมีขัด มีขัดมันมีแต่หัวท้ายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งข้างในท่าเดี๋ยวผมไปเบิ้งหัวท้าย
อืม ครับ มันมีท้ายสี่พันห้า นะ เดี๋ยวเราดูไปพลางๆก่อน นี่เราท่าน
โอ้อันนี้สวยมากเลยตา
อันที่ คุณแม่วารุณีดูในรูปนะท่านอยากได้เป็นสีขาวแบบนี้ สีขาวๆแบบนี้
อันนี้เท่าไหร่เหรอ
อันนี้เหรอสี่พันห้าเดี๋ยว ให้เพิ่นดูก่อนว่ามีตัวสามพันห้าไหม
ตาอันนี้ทำไมเท่จังเลยอ่ะ ตาอ้วน ตาอ้วนมาดูอันนี้ดิ
เพราะว่าส่วนใหญ่ม้าหินอ่อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเอาตัวนี้นะเขาจะไม่ค่อยมีด้านข้างนะเขาจะมีแต่ แบบนี้
ตา ดูอันนี้ดิ เท่มากเลยเนาะ
เดี๋ยวเราดูก่อนนะท่าน
สามพันห้าจะเหลือแค่สีนี้แหละครับสีไม้
สามพันห้าเหลือแค่สี่สีไม้นี่บ่
แม่ครับ
เบกโทจะเท่าน้ำเพชรวารุณีนะ
ตัวตัวนั้นสี่พันห้า
แม่ครับหัวท้าย
ผมมีเลยตัวอันนั้นก็ได้
บ่มีครับ
เออ
เหลือแต่ตัวหัวท้ายเลย
มันไม่มีแต่หัวไทยหมดเลย
แม่นครับ
เอาแต่หัวก็ไม่ได้ต้องเอาไปนะยกยกชุด
แม่นครับ
โอ้ เออ
สีนี้มันสวยครับแข็งก็
สามพันห้า
แม่นครับ
นี่ เอา
ก็จะซื้อ
ถ้าเป็น
มาหินอ่อนนะคะเนาะ
ราคาถูกกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีตำหนิแล้วท่านตัวที่มีตำหนิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณชุดสองพัน
ไปถวายที่สำนักสงฆ์นะคะ
พันกว่าๆที่สามพันห้าก็คือตัวใหม่ ไม่มีตำหนินะท่านก็คือ อันอันอันที่เขาคัดมานะครับไม่มีตำหนิ นะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้นะผมก็เลยขอของของแถมขึ้นมาอีก
แถม
สามพันห้าร้อย
โอ้ โหต้องใหญ่เลย แล้ว ได้ไว้ถวายพระ เออนี่แหละร่มกลางใหญ่เลยพระอาจารย์จะได้ไม่เปียก กลางไปบิณฑบาต อ่ะเดี๋ยวอันใหญ่ๆพูดก่อนนะครับ
สุดเซอร์ไพรส์นะคะ จากคุณแม่วารุณี เราก็มาร้านนี้นะ ร้านประจำร้านโป่งสวรรค์ มาบ่อยมาตลอดนะคะเนาะ เพราะว่า มาจนเพิ่นจำหน้าได้แล้ว โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ